สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะครับวันนี้แบบฝึกหัดนะครับ ในโจทย์เขาบอกว่ามี uniform hanging bar นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะของตัวนี้นะครับ มีมวล m ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็มวล m ตัวนี้ก็มวล m นะครับ support ดังในรูปนะครับ แล้วก็รับโหลดด้วยแรง P ดึงไปในทางขวามือนะครับเขาให้หา theta นะครับ ก็คือมุมระหว่าง member 2 อันนี้นะครับ ที่ equilibrium นะครับเราใช้หลักการงานเสมือนมาทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือเวลาเราทำงานเสมือนนะครับ ให้ตั้งสมการขึ้นมาก่อนเลยก็คือ <coughs> สมการของงานเสมือนนะครับนั่นก็คือ del U นะครับเท่ากับ0นะครับ ซึ่ง del U ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ งานเสมือนเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง 1 ก็คือแง่ละนะครับ ก็คือเกิดจาก P นะครับ P ทำให้เกิดงานเสมือนในแนวบวก x นะครับ ก็คือ P นะครับ แล้วก็ del x นะครับ <coughs> P del x เนี่ย แล้วก็ mg ใช่ไหมครับ mg ทำให้เกิดงานเสมือนในแนวบวก h นะครับก็คือตัวนี้นะครับ บวก x แล้วก็บวก h นะครับ P ทำให้เกิด x mg นะครับ บวก mg ทำให้เกิดงานเสมือนในแนวแกน h นะครับ ในแนวแกน h ตัวนี้เท่ากับ0นะครับ แล้วคราวนี้เรามาหาความสัมพันธ์ระหว่าง del สิ่งที่เราติดก็คือเราติด 2 อันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ del x เท่ากับเท่าไหร่ del h เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรารู้ว่าโอเคตัวนี้ความยาว L ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความยาว L แล้วก็มุมเทตาเนี่ยเราจะได้องค์ประกอบในแกน x กับแกน y ก็คือ x กับ h ออกมานะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับจากสามเหลี่ยมตัวนี้เราได้ว่าx เนี่ยนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x เนี่ยจะเท่ากับ 2L นะครับ คูณด้วย sin เทตาส่วน2ใช่ไหมครับแล้วก็ h จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ h จะเท่ากับ L ส่วน2ใช่ไหมครับ L ส่วน2ส่วน2คูณด้วย cos เทตาส่วน2นะครับจากนั้นเดี๋ยวก่อนขอย้ายตัวนี้มาก่อนนะครับ ขอย้ายมาก่อน จากนั้นพอคุณได้ตัวนี้2ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้ต่อมาก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แปลงเป็น del x ได้เท่าไหร่นะครับ del x ก็คือ diff เทียบกับ theta นะครับ ซึ่งตัวนี้ del x จะเท่ากับ L cos theta ส่วน2นะครับ del theta นะครับ แล้วก็ไอตัว h เนี่ยจะ del h ตัวนี้จะเท่ากับ L แป๊บนึงนะครับ ลบ L ส่วน4นะครับ sin theta ส่วน2นะครับ del theta อันนี้ก็คือ diff สมการตัวนี้เฉยๆ นะครับ จากนั้นแล้วเราก็เอาไอ้ del พวกนี้นะครับ del x กับ del h ไปแทนในสมการนะครับ เราก็ได้ว่า p del x นะครับก็คือ L cos theta ส่วน2นะครับ del theta บวก mg นะครับ del h ก็คือ คูณกับลบ L ส่วน4นะครับ sin theta ส่วน2นะครับ del theta เท่ากับ0คราวนี้นะครับ เราก็มีแล้วว่าโอเคสองตัวนี้มันมี del theta ด้วยกัน แล้วก็จัดรูปใหม่นะครับ ก็ได้ p L cos theta ส่วน2เนี่ยนะครับ ลบ mg L ส่วน4นะครับ sin theta ส่วน2เนี่ยนะครับ คูณกับ del theta เนี่ยเท่ากับ0นะครับ โอเค ถ้าเราบอกว่า del theta ไม่เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เท่ากับ0ก็คือ p L cos theta ส่วน2นะครับ ลบด้วย mgl ส่วน4นะครับ sin theta ส่วน2นะครับ เท่ากับ0ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ว่า tan ของนะครับ tan ของ theta ส่วน2เนี่ยจะเท่ากับ 2p ส่วนด้วย mg นะครับ เท่ากับตัวนี้ ผมตกอะไรไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อน อ๋อผมตกเลข2ตัวนี้ไปนะครับเลข2ตัวนี้ไปเพราะว่ามวลเนี่ยมี2ด้านใช่ไหมครับโอเค ผมก็ว่านะครับอันนี้ก็2นะครับขออภัยนะครับขออภัย2ส่วน4นะครับ2ส่วน4โอเคก็ได้ arctan ตัวนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า เทต้าเนี่ยนะครับจะเท่ากับ arctan ของ 2p ส่วน mg นะครับแล้วก็คูณด้วย2นะครับโอเคอันนี้ก็คือคำตอบนะครับเป็นมุมเทต้าที่ equilibrium นะครับเป็นมุมเทต้าที่ equilibrium นะครับโดยใช้หลักการของ virtual work นะครับโอเค ข้อต่อมานะครับข้อต่อมาเนี่ยเขา มีระบบดังรูปนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้ ตัวโมเมนต์ m ไปเนี่ยให้คำนวณหา เทต้านะครับที่อยู่ในจุด equilibrium นะครับ เรามาดูกันเลยว่าโอเค กลไกมันซับซ้อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยกคิดแบบ sum ผลแรงลัพธ์รวมเท่ากับ0นะครับ summation force เท่ากับ0 summation moment เท่ากับ0เนี่ยโอ้แย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธี virtual work เข้ามาช่วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับวิธี virtual work ก็คือตั้งสมการมาก่อนเลยนะครับก็คือ del U นะครับ virtual work เท่ากับ0นะครับซึ่ง del U ตัวนี้เกิดจากอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งก็คือเกิดจาก โมเมนต์ใช่ไหมครับ m ในทิศบวกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ m del theta นะครับบวกกับ mg ใช่ไหมครับ mg ตัวนี้ mg ตัวนี้นะครับ mg กระทำเนี่ยนะครับ mg เนี่ย เขียนไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดทิศทางนะครับ mg แล้วก็คูณด้วย x h นะครับ h มีทิศบวกคือทางนี้ก็คือ mgh นะครับ del h นะครับ del h โอเค แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น virtual work คือเท่ากับ0นะครับคราวนี้ในสมการเนี่ยมี del theta กับ del h นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเหลือ del ตัวเดียวนะครับในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น del theta ละกันนะครับเราก็มาดูว่าโอเคพิจารณาตัว del h นะครับพิจารณาตัว h ตัวนี้นะครับ ผมพิจารณาก่อน ตัว h ตัวนี้นะครับ เอาด้านล่างนี้ละกันนะครับเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ละกันนะครับผมขอครึ่งตัวนี้นะครับปึ๊บ นะครับตัว h ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ h ตัวนี้เท่ากับ b B cos theta ใช่ไหมครับบวกกับ c ใช่ไหม นะครับ b cos theta บวกกับ c c เนี่ยเป็นค่าคงที่ก็คือระยะห่างระหว่างจุด ตัวนี้นะครับกับจุด G นะครับโอเคซึ่งตรงนี้เป็นค่าคงที่นะครับเพราะนั้น del h นะครับก็จะเท่ากับ b diff cos ได้ ลบ sin นะครับลบ sin theta นะครับ del theta diff ค่าคงที่ได้0นะครับ diff ค่าคงที่ได้0นะครับเพราะฉะนั้น del h จะเท่ากับตัวนี้นะฮะ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไปในตัวนี้นะครับก็คือผมก็จะได้ว่า m del theta เนี่ยบวกกับ mg del h ก็คือ ลบ b นะครับ sin theta del theta นะครับเท่ากับ0นะครับ จัดรูปสมการนะครับก็ได้ว่า m del theta เนี่ยนะครับลบ mg b sin theta del theta ครับเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า ถ้า del theta ไม่เป็น0เนี่ยสิ่งที่เป็น0ก็คือ m ลบ mg นะครับคูณด้วย b sin theta เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นแก้สมการแล้วเราจะได้ว่า theta เนี่ยนะครับจะต้องเท่ากับ arc sin นะครับ arc sin ของ m ส่วนด้วย mg คูณกับ b นะครับ mg คูณกับ b โอเคอันนี้ก็คือมุมที่เป็นไงครับที่เป็นจุด equilibrium นะครับต่อ นะครับ ข้อต่อมานะครับให้เราพิจารณาลิงก์ OAB ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราให้โมเมนต์รอบจุด O เข้าไปนะครับโมเมนต์ขับตัวนี้เข้าไป นะครับเขาบอกว่า พอเราให้โมเมนต์ตัวนี้นะครับก้านนี้ก็จะเคลื่อนที่มาด้านนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าจงหาแรง P ที่ทำให้ตัวนี้ไม่เคลื่อนที่นะครับก็คือ ให้หาแรง P ที่ทำให้ระบบนี้อยู่ในภาวะสมดุล นะครับ เรามาพิจารณาเลยว่าโอเคถ้าเกิดมันมีโมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะครับ ไอจุด B เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือใช่ไหมครับก็คือลบ del x นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจุด A เนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาเท่ากับ del y นะครับ เรามาเขียน โดยใช้งานเสมือนนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ตั้งสมการเหมือนเดิมก็คือ del u เท่ากับ0นะครับ del u เท่ากับ0ซึ่ง del u คืออะไรบ้างนะครับก็คือ m del theta นะครับ บวกกับ p นะครับคูณกับ del x นะครับตามทิศของ p นะครับตามทิศของ p ตัวนี้จะเป็นงานเสมือนคือเท่ากับ0นะครับและคราวนี้เราก็ต้องหาความสัมพันธ์ของ del x กับ theta ใช่ไหมครับ ผมทำตรงนี้นะครับ del x กับ theta ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง นะครับอันดับแรกเลยเราพิจารณาตรง del y ก่อนนะครับตรง del y นะครับเราจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็น del x กับ del y เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันเป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก นะครับซึ่งแกนตัวนี้เท่ากับ b นะครับแกนตัวนี้เท่ากับ b เราก็จะได้ว่า b กำลังสองเนี่ยเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับทีนี้เรา diff นะครับเรา diff เพื่อหา del x del y เราก็ได้ว่า x 2x del x นะครับบวกกับ 2y del y นะครับเท่ากับ diff b ก็คือ0 b เป็นค่าคงที่นะครับก็คือ0เพราะฉะนั้นเราก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่าง del x กับ del y นะครับตามนี้นะครับก็คือ del x เนี่ยนะครับ จะเท่ากับลบ y ส่วน x นะครับ del y นะครับลบ y ส่วน x del y โอเคอันนี้คือความสัมพันธ์ที่1นะครับความสัมพันธ์ที่1แต่คราวนี้เราไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ระหว่าง del x กับ del y แต่เราต้องการความสัมพันธ์ระหว่าง del x กับ theta นะครับเราก็มาสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้ del y เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ theta อยู่ นะครับ เราเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ก็คือ ตัวนี้เนี่ยนะครับ del theta เนี่ย del y เนี่ยจะเท่ากับ อะไรครับ del theta คูณกับรัศมีของมันก็คือคูณกับ a นะครับความยาว a ตัวนี้นะครับ โอเคคูณกับ a อยู่ข้างหน้า นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับไปแทนค่าความสัมพันธ์ที่2นี่นะครับความสัมพันธ์ที่2เนี่ย นำ2มาแทน ใน1นะครับเราก็จะได้ว่า del x เนี่ยนะครับจะเท่ากับลบ y ส่วน x นะครับ คูณกับ a นะครับ del theta นะครับ โอเคเราก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่าง del x กับ theta มาแล้วเราก็เอามาแทนใน เราก็เอามาแทนในนี้นะครับเดี๋ยวขอเขียนที่เรียบร้อยหน่อยนะครับ ให้เรียกตรงนี้กัน ฟืบคือกรอบคิดความสัมพันธ์นะครับเราก็มาแทนในสมการ virtual work ของเรานะครับก็คือ m del theta นะครับบวกกับ ลบนะฮะ ลบกับ p ครับ p นะครับ y ส่วน x นะครับคูณกับ a นะครับ del theta เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ del ถ้า del theta ไม่เท่ากับ0นะครับ m ลบ p y a ส่วน x เนี่ยจะต้องเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้น p เราได้ว่า p เนี่ยจะเท่ากับ mx ส่วน ya นะครับ mx ส่วน ya ซึ่ง y ตัวนี้เนี่ยนะครับ <coughs> ซึ่ง y ตัวนี้นะฮะ y ตัวนี้ระยะ y ตัวนี้เท่ากับ y ตัวนี้เท่ากับ h นะครับ y ตัวนี้เท่ากับ h นะครับหรือเราอาจเขียนไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ p เนี่ยนะครับเนื่องจาก y เนี่ยเท่ากับ h นะครับ p เนี่ยก็คือเท่ากับ mx ส่วน h คูณ a นะครับตอบตัวไหนก็ได้นะครับถูก ทั้งคู่ นะครับ โอเค